ทุกคนนี่คือไมค์ K ยี่สิบ จาก TNW อย่างที่ทุกคนเห็นไปว่าไมค์ตัวนี้เป็นไมค์แบบไร้สาย และค่าตัวมันประมาณ หก ใบแดงเท่านั้น ส่วนคุณภาพเสียงก็อย่างที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้เลย เดี๋ยวผมขอใส่ฐานก่อน เขาจะมีฐานแบบนี้มาให้พร้อมไฟ อาร์ จี บี ซึ่งปรับองศาพูดคุยแบบนี้ได้ ที่กำบังลมก็ถอดออกมาได้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไมค์ตัวนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ไม่ใช่ไมค์ dynamic ซึ่งเขาจะมีตัวเชื่อมต่อสัญญาณมาให้พร้อมหัวแปลงจาก Type C เป็น Type A สามารถเชื่อมต่อมือถือหรือคอมพิวเตอร์และใช้งานได้เลยมาฟังฟังก์ชันการใช้งานตัวนี้กันบ้าง เขาจะมีปุ่มปรับ volume สามารถปรับเสียงดังแบบนี้ หรือจะเบาจนไม่ได้ยิน และปุ่ม Echo ที่ปรับขึ้นมาแล้วเสียงมันก็จะเป็นแบบเหมือนงานวัด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนใส่ Echo นิดๆเวลาร้องเพลงมันฟังเพราะนะ มีปุ่ม power ที่กดปุ่มเดียวก็ปิดเสียงได้เลย ถ้ากดค้างจะเป็นการเปิดปิดเครื่อง กดค้าง สอง วิจะเป็นการปรับสีไฟ แต่ไฟพื้นฐานจะเป็น ambient ค่อยๆเปลี่ยนสี และกด สอง ครั้งจะเป็นการเปิดปิดโหมด noise cancelling พอร์ตเชื่อมต่อจะมี Type C สำหรับการชาร์จ รูแจ็ค สามจุดห้า สำหรับการฟังมอนิเตอร์เสียงตัวเอง และรูน็อตสำหรับการต่อขาจับไมค์ใครที่อยากได้ไมค์คอนเดนเซอร์ไปพากย์เสียงไปไลฟ์ไป stream แต่งบประมาณไม่เยอะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ถอดมาพากย์ไมค์แบบนี้ได้ด้วย